สวัสดีค่ะป้าหมอมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะทัก ID ไลน์ตอนนี้นะคะมีดูดวงโชคลาภนะก่อนวันหวยออกเนาะวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะว่างอยู่ตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะนะราคาค่าครู 199 บาทนะคะ เราจะดูดวงส่วนตัวกันบ้างเพื่อที่จะชัดเจนแม่นยำนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของนะคะตัวเลขเนาะตัวเลขนำโชคของพี่น้องนะคะตรงๆชัดๆนะคะเพื่อเป็นแนวทางนั้นนะคะมีเลขอะไรบ้างนี่นะทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนะคะแล้วก็ใครต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนะคะทัก ID ไลน์เหมือนกันและก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะ แนวทางหรือหนังสือนะคะแนวทางไขรหัสเลขมงคลนะคะของท่านอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลานะคะเพื่อที่จะให้เป็นนะคะ ฉบับของตัวเองหรือไปเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นเนี่ยทัก ID ไลน์นะคุณพ่อหมอยินดีซื้อให้นะคะว่าอย่างนั้นเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้มาดูดวงนะคะของพี่น้องทั้ง8วันเกิดกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นติดดาบนะคะติดดาบติดกับนะสองดาบนี่นะมีความลังเลสงสัยอึดอัดนะคะกดดันตัวเองยังไงไม่ทราบแล้วก็มีในลักษณะของนะคะ ลักษณะของมี1อย่าง2อย่างให้พี่น้องวันอาทิตย์เลือกนะคะพี่น้องคะส่วนในเรื่องของการงานกิจการถือว่าดีเยี่ยมเลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ดีเยี่ยมเลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีการติดต่อเจรจานะคะในส่วนของลูกค้ารวมถึงเจอกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วนที่ดีด้วยนะคะแล้วก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่กำลังคิดจะทำนะคะแต่ยังไม่ได้ทำเนาะก็ขอบอกแนะนำพี่น้องวันอาทิตย์ว่าให้ทำทีละเรื่องนะคะคิดทีละอย่างเราจะได้ไม่จิตตกนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จ๋านะรวมถึงว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ป้าหมอถือว่าพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าโอเคนะระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมีคนส่งข่าวนะคะพี่น้องขาเนาะเลขมาจากทางไกลว่าอย่างนั้นนะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2275 2275ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ พี่น้องวันจันทร์เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้หรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะหลายท่านก็ยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะยังคงทำงานยังคงรับผิดชอบในส่วนของบริวารกิจการอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ได้เงินนะคะใครที่รอเงินอยู่ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ และก็นะคะคิดการอะไรให้ลงมือทำวางแผนอะไรลงมือทำนะคะพี่น้องขาเนาะถือว่านะคิดการอะไรมักจะเป็นจริงนะคะด้วยสิ่งที่เราวางแผนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จเองขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะพี่น้องนะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2491 2491ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮง มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นไม่สบายหรือเปล่าคะพี่น้องคะนะคะพี่น้องวันอังคารดูว่าน่าจะไม่ค่อยสบายหรือเปล่านี่เห็นไหมคะถ้าเกิดว่าเรามีอาการว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวพักผ่อนพักร่างนะคะดูว่าจะไม่โอเคเลยนะสำหรับสี่ดาบนะคะแล้วก็มีความเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆนะคะหรือมีแปลนที่จะออกนอกพื้นที่นะคะหรือไปทำงานไกลๆนะคะอย่างนี้แล้วก็เป็นห่วงคนรักคนข้างหลังนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะนะคะระมัดระวังเด้อในวันพรุ่งนี้นะระวังนะคะจะมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารนะคะ ในที่ทำงานหรือในบ้านในช่องเราระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะด้วยสำหรับพี่น้องวันอังคารเนาะระวังเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องคะนะในวันพรุ่งนี้อย่าให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนะคะให้สงบสยบความเคลื่อนไหวนี่พระฤาษีบอกเห็นไหมคะพระฤาษีบอกว่าคุณจะต้องสงบสยบความเคลื่อนไหวจะต้องปล่อยวางนะคะและก็ จะต้องให้ความรักความเมตตากับบริวารนะมันจะไม่เกิดความเสียหายหรือทะเลาะกันในวันพรุ่งนี้พระฤาษีมาบอกแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันอังคาร และก็ระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 8และก็169 48169ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันรอรีรอจังหวะรอโอกาสนะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะสำหรับ9ถ้วยนะคะใช่แล้วนะคะรอคำตอบนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สบายสบายในวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกอย่างนั้นจะดีนะคะพี่น้องคะขึ้นไพ่เดอะสตาร์ไม่ว่าเราจะรอคำตอบเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันพุธกลางวันก็จะได้กังวลนะคะเพราะว่าสิ่งที่เรารอคอยนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินก็เด่นค่ะนะคะนั่นหมายความว่ามีเม็ดเงินเข้ามาเจรจาเป็นเงินเป็นทองขายของก็มีออเดอร์รัวๆในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9 1นะคะแล้วก็73 9 1 7 3ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนเดินทางไปไหนคะมีความรู้สึกว่าน่าจะเดินทางเนาะทำกิจทำการประสานงาน แก้ปัญหาหรือหาหมอก็ได้นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้นะคะมีความรู้สึกว่าเจอคนที่ถูกใจอย่างกระทันหันได้ด้วยนะ lover นี่เห็นไหมคะ หรือเจอคนรักเก่าก็ได้นะคะหรือนะคะอาจจะมีเรื่องผิดอกผิดใจกันน้อยๆกับคนรักอยู่นะคะแล้วเขามาง้อนี่อย่างงี้มีความรู้สึกว่าจะรับถ้วยเขาอีกรอบนึงไหมหรืออย่างไรนะคะพี่น้องนะนี่อยู่ที่เรานะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ นะคะเราอย่าเซ็งนะคะแล้วใครที่ยื่นสิ่งดีๆให้เนี่ยก็ควรที่จะรับนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันและก็ระมัดระวังเรื่องของจะมีเรื่องผิดอกผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวใช่นะคะเราจะไปต่อกรกับเขาเนี่ยไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะไม่ชนะนั่นเองค่ะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะอาจจะเป็นเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข66นะคะแล้วก็45 6645ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีฝืดเงินฝืดเงินนะคะนี่อย่างนี้นะคะพี่น้องคะเนาะอย่าไปเครียดในเรื่องเงินหาได้เท่าไหร่ก็บริหารจัดการเท่านั้นไปก่อนนะคะหมดหาใหม่นะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรแก้ไขได้ในวันพรุ่งนี้แก้ไขได้ทุกเรื่องเล็งเงินอยู่ก็มีเงินกองอยู่จริงค่ะพี่น้องค่ะมองวิธีการหาเงินหาได้เลยค่ะนะคะมีเงินจริงๆนะคะ The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครรอเงินอยู่ก็จะได้เงินเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้คืนนี้นอนให้หลับนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีอย่าได้กังวลค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5 1 7 9 5 1 7 9ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนคะ นะคะพี่น้องวันศุกร์ก็ขึ้นไพ่แห่งความยุติธรรมพยายามปรับนะคะการใช้ชีวิตได้เป็นสมถะสมดุลนะคะเห็นไหมคะเป็นตาช่างนะแล้วก็ขึ้นไพ่ The World นะคะมี นะ ความลงตัวในทุกเรื่องว่าอย่างนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานนะเงินหรือบริวารก็แล้วแต่ก็ถือว่าโอเคนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะและก็ห้ามคิดถึงความหลังคิดย้อนหลังคิดถึงเรื่องเก่าๆอย่างนี้คิดลบไม่โอเคและแถมโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะถือว่าแจ่มค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2154 2154ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนยังคงทำงานอยู่ยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่เนาะดูแลบริวารกิจการอย่างดีบางท่านก็อาจที่จะเดินทางนะคะประสานงานติดต่อเจรจานะคะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมและก็ระมัดระวังนะคะจะมีบริวารทิ้งภาระ ทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้เรารับดาบแทนนะคะในวันพรุ่งนี้นะอารมณ์ระมัดระวังด้วยอารมณ์เป็นลมเป็นไฟเลยนะคะพี่น้องจ๋านะพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวสำหรับพี่น้องวันเสาร์จ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 4 5 4 4 4 5 4ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ